หลูกำลังจะกินขนมเปี๊ยะของบ้านหัทยาจันทบุรีขนมเปี๊ยะลูกชิดแล้วก็ทุเรียนทอดขอบคุณร้านฮันเฮานะคะที่ส่งมาให้ร้านฮันเฮาก็จะขายทุเรียนตามช่วงที่มีทุเรียนและนี้เขาน่าจะซื้อมามาเผื่อเพราะเขาอยู่จันทบุรีค่ะร้านฮันเฮา ก่อนหน้านั้นเคยส่งทุเรียนเชื่อมมาอร่อยมากๆไม่เคยกินครั้งแรกในชีวิตแล้วดีมากๆอันนี้เขารู้ว่า Soda ชอบกินเผือก แล้วก็ถั่ว ก็เลยส่งมาให้แต่ว่า Soda เคยกินร้านนี้แล้วค่ะ อร่อยดี Soda ชอบกินที่ไม่มีไข่อะจะไม่กินไข่อะแล้วอันนี้มันเป็นลูกชิดแล้วไม่มีไข่เดี๋ยวจะมากิน มันมีหลายไส้แต่ว่าอันนี้จะเป็นกล่องกล่องที่เป็นถั่วลูกชิดแล้วก็เผือกลูกชิด จะมีเป็นชิ้นๆเป็นแบบ มี ลูกชิดเป็น ชิ้นๆกรุบๆเลย ลูกชิด อร่อยดี เขามีหลายไส้มาก แต่อันนี้ ถั่วและเผือก อันนี้ไส้ถั่ว หอมเหมือนควันเทียนแล้วก็แบบหวานหวาน และได้ความเคี้ยวๆจากตัวลูกชิดเป็นชิ้นๆเลย อร่อย ขนมเปี๊ยะโฮมเมด จันทบุรี ถ้าอยากลองไป search ดูเพราะว่าเขาไม่น่าจะขาย แต่ทุเรียนทอดเขาอาจจะขาย แต่ไม่มั่นใจนะ ทุเรียนทอดอาจจะเป็นเขาบอกว่าทุเรียนทอดอ่ะ อันนี้ลีนมากใช้น้ำมันใหม่แล้วไม่ปรุงรสเลยนี่เผือก ก็กินไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็กินไปแล้วด้วย แต่ไม่ได้ไลฟ์ก็เลยถือกลับมาอัดวิดีโอจะได้เอาไปลง TikTok ลง ไอ จี อะไรเงี้ยอร่อย คือแบบ มีลูกชีสแล้วไม่มีหัวด้วย คือดี เขาจะไม่ชอบกินที่มีไข่ ลูกชีสก็ไม่มีไข่ เหมือนจะพูดผิดนะ รส แค่นี้ทุเรียนทอด <laughs> คนหุ่นดีจะกินอะไรแบบนี้ ทุเรียนทอดไม่มาเลยอ่ะเขาบอกว่าแบบใช้มันใหม่ลีนมาก เขาขายทุเรียนอ่ะเขาก็น่าจะขายอันนี้นะจะไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วเขาน่าจะคัดทุเรียนที่ดีๆอร่อยๆได้แต่อันนี้เหมือนแบบไม่ค่อยมันอ่ะดู ดูถุงดิ กดเหมือนจะ ค่อนข้างมันเยอะๆอ่ะ อร่อยดีเหมือนหวานธรรมชาติอ่ะเพราะเขาบอกไม่ได้ใส่อะไรเลย มาอัดให้ดูเอาไว้ลง ไปก่อนละ เดี๋ยวอดยาก จุ๊บ